สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีนะคะ ชาวราศีธนู เราจะมาดูกันนะคะ เดือนตุลาคม สิงหากันยาตุลา เออ ตุลาเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ จะเป็นการเปิดไพ่รายเดือนนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมนะคะ จะเปิดทีเดียวเลยนะคะ เป็นรายเดือน สิบสอง เรื่องราวนะคะ อ่ะ เรามาดูกันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างชาวราศีธนูนะคะ กับ สิบสอง เรื่องราวในเดือนตุลาคมนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดานะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีธนูด้วยนะคะ กับ สิบสอง เรื่องราว จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกตัวตนนะคะ โอ้โห ความสุขความสมหวังเลยนะคะ ช่วงนี้เกิดมาใช้บุญเดือนตุลาคมนะคะ จะมีความสุขความสมหวังเต็มเฮในหลายๆเรื่องนะคะ ก็ทำตัวให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่การเงิน ว้าว โชคลาภการเงินนะคะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ เอ้ย ไม่ใช่ช่วงสัปดาห์ <laughs> ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณมีโชคลาภนะคะ การซื้อบ้านขายบ้านจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ได้มรดกตกทอด ได้เงินก้อนใหญ่ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นได้ เงินดีมากนะคะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนี่ดีที่สุดในสำรับพรหมญาณเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เป็นเศรษฐีนีนะคะ หรือว่าอาเซียเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่สามนะคะ กุมารทองนะคะ เป็นไพ่ของบ้านนะคะ อ่ะ อยู่บ้านแล้วมีความสุขกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ได้รับความเมตตาจากคนในบ้านนะคะ อาจจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับการดูแลลูกหลานเป็นได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีสมาชิกใหม่ในบ้านเป็นไปได้ด้วยเลยนะคะ ไพ่ถัดไปนะคะ ไพ่พระทักษะแพะรับบาปก็ระมัดระวังเรื่องที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะต้องรับผลกระทบมาจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องทำให้คุณเดือดร้อน อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าไปค้ำประกันใคร อย่าไปช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ เป็นไพ่ของการแก้บนนะคะ ถ้าติดสินบนใดก็ไปแก้ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นไพ่โมราระมัดระวังบุตรบริวารหรือว่าเพื่อนฝูงหักหลังโดนทำร้ายก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะ ช่วยเหลืออะไรใครก็เท่าที่ช่วยได้นะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้รับคืนนะคะ ระมัดระวังการโดนแทงข้างหลัง เพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้อย่ามีหุ้นส่วน อย่าค้ำประกัน อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ โดยเฉพาะคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือบริวาร หรือว่าคุณจะเจ็บตัวหรือว่ารู้สึกรู้สึกแย่กับกับบริวารกับคนรอบข้างเพื่อนฝูงเป็นได้ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ สุดต่อไปอ่ะ ไม่ใช่สุดท้ายนะคะ ต่อไปนะคะ กรรมเทพนะคะ เป็นตกตกอุปสรรค อืม ถ้ากรรมเทพตกอุปสรรค แสดงว่าช่วงนี้การได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือคนรอบข้างเนี่ย อาจจะทำบุญไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เลือก เลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองดีกว่า นึกถึงตัวเองเป็นหลักก็จะดีที่สุดนะคะ การสื่อสารหรือว่าบุคคลที่สามหรือการช่วยเหลือนั้นไม่ค่อยมีในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกับตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วยเหลือตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะอย่าหวังให้คนอื่นช่วยเหลือคุณนะคะ อ่ะต่อไปหรือเอ่อ ต่อไปเลย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะต่อไปเป็นไพ่พระจันทร์นะคะความโลเลความสงสัยความไม่แน่ใจเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่คิดมากนะคะหรือว่ารู้สึกมีอะไรที่แบบเอ๊ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้นะคะถ้าใครอยู่ในส่วนของการพูดคุยนะคะก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะคุยคุยไปกันก่อนนะคะมีเป็นไปได้ที่คุณหรือเขาอาจจะคุยมากกว่ามากกว่าสองคนมากกว่าคนเดียวเออมากกว่าหนึ่งนะอืมอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะคนมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจเป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะให้เวลากับตัวเองแล้วก็ อันไหนที่ไม่ค่อยสบายใจหรือไม่มีความสุขก็เดินออกมานะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะสุขภาพช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะคะกินให้ถูกสุขลักถูกสุขลักษณะอนามัยเออพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะระมัดระวังความชื้นหรืออะไรที่อับชื้นเป็นได้เชื้อโรคเชื้อราก็ระมัดระวังในเรื่องนี้แล้วก็ระมัดระวังอาหารการกินขอให้กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะเออ อ่ะต่อไปนะคะ รจนากระสังทองนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องอะไรที่ว้าวุ่นใจก็ได้นะคะถ้าช่วงนี้ไม่มั่นใจอะไรนะคะก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะอย่างที่บอกนะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจนะคะอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ขอให้มั่นใจในตัวเองมั่นใจในความคิดมั่นใจในความฝันมั่นใจในความสามารถนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทำศัลยกรรมใดก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสามารถทำได้เพื่อเพิ่มพูนความมั่นใจให้ตัวคุณเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรื่องการงานอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกนะคะอาจจะเลือกงานใดงานหนึ่งหรือว่าอาจจะต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนเส้นทางนั้นดีเสมอนะคะมีการตัดสินใจการเซ็นสัญญาหรือการใช้ทนายความเกิดขึ้นได้ในเรื่องหน้าที่การงานจะได้รับความยุติธรรมนะคะอ่ะต่อไปชื่อเสียงลาภยศนะคะชื่อเสียงลาภยศนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังคำพูดนะคะพูดดีเป็นสีแก่ตัวพูดไม่ดีก็ว้าวุ่นใจได้เพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดนะคะ ถ้า พูดดีก็ดีไปพูดไม่ดีคนอื่นก็ไปพูดได้หรือว่าช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดของตัวเองอย่าพูดอะไรกับใครไปในทิศทางที่ไม่ดีหรือว่าอย่านินทาว่าร้ายใครนะคะมันจะตกถึงตัวคุณได้หรือว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีคนพูดถึงคุณทั้งทางดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นก็อย่าไปรับฟังอะไรหรือว่าอย่าไปสับสนอะไรกับคำคนพูดนะคะ อ่ะแล้วก็สรุปสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เป็นไพ่เสาหลักนะคะ ก็ยึดมั่นถือมั่น จับหลักให้มั่น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ บ้านหรือว่าเกี่ยวอะไรกับบ้านหรือทรัพย์สิน ก็จะไปในทิศทางที่ดีซื้อบ้านขายบ้านนะคะ ก็จะจัดการได้นะคะ ขอให้ยึดมั่นถือมั่นมั่นใจในตัวเอง และจะประสบความสำเร็จชีวิตจะต้องเอ่อมีความมั่นคงแน่นอนนะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ของพญายมราชทำดีย่อมได้ดี เพราะฉะนั้นก็หมั่นสร้างความดี สร้างกรรมดีนะคะ มีอะไรที่อาจจะต้องจบลงและเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ